การโจมตีไครเมียเนี่ย ได้เห็นในระยะหลังมาเนี่ยเรียกได้ว่ามาบ่อยขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้เนี่ยจะเห็นภาพว่ายูเครนสามารถที่จะเข้ามายึดครองทางไครเมียได้นั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ยาก พูดถึงโอกาสแล้วก็เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีโอกาสเลยเนี่ยเมื่อพิจารณาจากสถิติการยึดคืนพื้นที่ของยูเครนเนี่ยซึ่งทำได้เพียง 6-7 กิโลเมตรนะในรอบหลายเดือนที่ผ่านมา จากนี้สิ่งที่อาจจะเห็นเพิ่มมากขึ้นก็คือแรงสนับสนุนเนี่ยที่มีต่อยูเครนนั้นเนี่ยอาจจะลดน้อยถอยลงแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไปสนับสนุนรัสเซียนะฮะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เซเลนสกี้กำลังจะบอกก็คือว่ารัสเซียนั้นมีความอันตรายนะต่อความมั่นคงของโลกหรือที่ผ่านมาเซเลนสกี้เนี่ยพูดถึงปัญหาประการสำคัญของคณะมนตรีความมั่นคงนะฮะ ก็คือการที่รัสเซียนั้นเป็นสมาชิกคณะมนตรีความมั่นคงอยู่และรัสเซียก็มีอำนาจสิทธิ์ในการยับยั้งหรือว่าวีโต้ซึ่งมันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างของคณะมนตรีความมั่นคงในการที่ชาติสมาชิกถาวรนั้นสามารถที่จะใช้สิทธิ์วีโต้ได้
อาจจะขออนุญาตอัปเดตสถานการณ์กับ อาจารย์นะครับว่า เรื่องราวของการที่ยูเครนยิงขีปนาวุธถล่มฐานทัพรัสเซียเนี่ยนะครับอันเนี้ยมันจะเป็นการยกระดับความรุนแรงของสงครามขึ้นไหมครับล่าสุดเนี่ยครับข่าวนี้
ครับผม ก็เป็นเรียกว่าเป็นข่าวที่ เป็นที่จับต้องนะของสื่อทั่วโลกนะฮะ เมื่อมีเหตุการณ์ที่ยูเครนนั้นเนี่ยได้ โจมตี ด้วยขีปนาวุธเนี่ยถล่มนะสำนักงานใหญ่ ในไครเมียนะของกองทัพเรือรัสเซียเนี่ยเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยวันที่ 22 กันยายนนะซึ่ง
ครับ
ผลก็คือว่าทำให้มีเจ้าหน้าที่เนี่ย34 นายเนี่ยเสียชีวิตเนี่ยรวมถึงยูเครนได้อ้างว่าตัวของผู้บัญชาการ กองเรือนะพลเรือเอกเนี่ยยศพลเรือเอกเนี่ยก็ได้เสียชีวิตด้วยนะแล้วก็บาดเจ็บเนี่ยไปทั้งหมดเนี่ย105 นายนะ แต่ก็ล่าสุดนะทางรัสเซียเนี่ยก็ได้มีการเผยแพร่วิดีโอเนี่ย ที่ แสดงว่าที่ได้แสดงว่าตัวของพลเรือเอกวิกเตอร์โซโคลอฟเนี่ยผู้บัญชาการกองเรือทะเลดำของรัสเซียเนี่ย ได้เข้าประชุมนะกับรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยเซอร์เกย์ชอยกูแล้วก็ทหารระดับสูงคนอื่นนะฮะ1 วันหลังจากที่ เกิดเหตุถล่ม ในไครเมียนะก็เท่ากับว่าเป็นการออกมาปฏิเสธว่าตัวของพลเรือเอกวิกเตอร์โซโกลอฟเนี่ยผู้บัญชาการกองเรือทะเลดำเนี่ยไม่ได้ เสียชีวิตนะฮะตามที่ ยูเครนเนี่ยได้ พูดถึงมาก่อนหน้านี้นะฮะ ซึ่ง การโจมตีไครเมียเนี่ยนะฮะคุณคริสแล้วก็ท่านผู้ชมครับ การโจมตีไครเมียเนี่ยเรา ได้เห็นในระยะหลังมาเนี่ยเรียกได้ว่ามาบ่อยขึ้นเรื่อยๆนะฮะ แน่นอนว่าสมรภูมิระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นเนี่ยนอกเหนือจากจะเป็นพื้นที่ที่รัสเซียยึดครองมาใน แผ่นดิน ส่วนใหญ่นะของยูเครนในทางทิศตะวันออกและทิศใต้แล้วเนี่ย ไครเมียก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งเนี่ยที่ เป็นพื้นที่ที่ทางยูเครนนั้นแสดงเจตจำนงนะว่าต้องการที่จะ ยึดคืนนะฮะ แต่ว่าสำหรับทางรัสเซียแล้วนี้เนี่ยไครเมียมันมีความสำคัญนะกับทางรัสเซีย และก็แน่นอนว่าสำคัญนะกับทางยูเครนด้วยนะฮะเราต้องเข้าใจสภาพทางภูมิรัฐศาสตร์นะของแหลมไครเมียนะว่ามันตั้งอยู่ในทะเลดำนะแล้วก็นับตั้งแต่สมัยสหภาพโซเวียตเนี่ยไครเมียก็เป็นฐาน ของกองทัพเรือของ สหภาพโซเวียตนะเพียงแต่ว่าเมื่อสหภาพโซเวียตล่มสลายเนี่ย ตัวของไครเมียนั้นเนี่ยก็เป็น ประกาศก็เป็นส่วนหนึ่งนะของประเทศ ยูเครน และที่ผ่านมารัสเซียก็ได้ยังคงใช้ฐานทัพเรือที่ไครเมียนะ โดยการเช่ากับทางยูเครนนะ แต่ทีนี้ความสัมพันธ์ที่ย่ำแย่ลงกับระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นเนี่ย สุดท้ายเมื่อมีการ ปฏิวัตินะใน ยูเครนนะปี 2014 นะทางรัสเซียเนี่ยก็ได้เข้ายึดแหลมไครเมียแล้วก็ได้ ขับไล่ยูเครนเนี่ยออกไปจากบริเวณแหลมไครเมียนี้นะยูเครนก็ได้ถอยตัวของ ฐานทัพเรือเนี่ยไปอยู่ที่โอเดสซานะไครเมียก็ถูกเข้าผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งนะของรัสเซียนับแต่ตั้งแต่นั้นนะฮะ
ครับ
แล้วก็ที่ผ่านมานั้นเนี่ย ยูเครนก็ใช้ปฏิบัติการ counter offensive ในการที่จะทวงคืนแผ่นดินที่รัสเซียยึดครองไปในยูเครนนะฮะ แต่ทีนี้ กับการ counter offensive ของยูเครนนี้เนี่ยมันเป็นไปด้วยความล่าช้าแล้วก็ไม่เป็นไปตามจุดมุ่งหมายนะฮะ ดังนั้นเพื่อแสดงให้เห็นนะถึงความคืบหน้าของมาตรการนี้เนี่ยการใช้ขีปนาวุธเนี่ยซึ่งยูเครนเนี่ยได้รับมานะจากต่างประเทศโดยเฉพาะจากอังกฤษเนี่ยที่จะถล่มเป้าหมายต่างๆในไครเมียเราได้เห็นในระยะที่ผ่านมานะฮะก่อนหน้านี้เราจะเห็นภาพของสะพานนะที่เชื่อมระหว่างแผ่นดินใหญ่ของรัสเซียนะกับแหลมไครเมียเนี่ยก็จะถูกถล่มนะอยู่หลายครั้งด้วยกันนะฮะแล้วก็ล่าสุดนะก็คือ ตัวของฐานทัพเรือนะในเซเวสโตปานนะ ในส่วนของยูเครนนั้น มีเป้าหมายว่าต้องการที่จะยึดคืนพื้นที่ที่รัสเซียยึดครองไปทั้งหมดรวมถึงในไครเมียนี้ด้วยนะแต่ไครเมียสำหรับรัสเซียแล้วนั้นเนี่ยถือว่าเป็นไข่แดงนะหรือว่าเป็นพื้นที่ที่หวงห้ามนะ หรือว่าถ้าจะพูดว่าถ้าจะยอมเสียพื้นที่ยึดครอง ในยูเครนพื้นที่อื่นไปเนี่ย นะก็จะเป็นไปได้แต่ว่าสิ่งที่รัสเซียจะไม่ยอมที่จะคืนหรือว่าเสียไปก็คือแหลมไครเมียที่ผนวกมาจากยูเครนครับผม
อืมครับโอ้ขอบคุณ
ครับ
อาจารย์ที่เล่าให้เราฟังครับตรงนี้ครับถ้างั้นแต่ผมขออนุญาตถามข้ามมาถึงสถานการณ์ปัจจุบันครับแล้วคราวนี้ครับมันถือว่าเป็นการยกระดับ
ครับ
สงครามนี้ขึ้นอย่างไรไหมครับเราจะเห็นอะไรต่อไปในสงครามรัสเซียยูเครนที่เปลี่ยนแปลงไปไหมครับ
ครับ ก็ใน เมื่อทางยูเครนเนี่ยไม่สามารถที่จะ ประสบความสำเร็จในมาตรการ counter offensive หรือว่าการ ยึด คืนพื้นที่ที่รัสเซียยึดครองนะไม่ว่าจะเป็นใน ฟากของซาโปริเซียหรือว่าในทางใต้นะของยูเครนได้แล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่ายูเครนก็จะใช้มาตรการเนี่ยก็คือการใช้ขีปนาวุธเนี่ยยิงเข้าถล่มพื้นที่เป้าหมายเนี่ยในไครเมียมากยิ่งขึ้นนะฮะ แต่ ทีนี้เนี่ยการที่ จะเห็นภาพว่ายูเครนสามารถที่จะเข้ามายึดครองยูเครน ยึดครองทางไครเมียได้นั้นเนี่ย หรือว่าเข้ามาถึงเมืองท่านะของไครเมียในท่าเรือเซเวสโตปอลเนี่ยนะถือว่าเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ยากนะอย่างที่บอกว่า ปฏิบัติการทางการทหารนะของยูเครนในวันนี้เนี่ยนะ ในรอบหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยสามารถยึดคืนพื้นที่คืนได้จากรัสเซียเนี่ยได้ระยะเพียงประมาณ 6-7 กิโลเมตรเท่านั้นเอง แต่ถ้ายูเครนต้องการที่จะ ยึดคืนพื้นที่เมืองสำคัญอย่างเช่นเมลิโตโปลเนี่ย ทุกวันนี้ยูเครนจะต้องยึดเพิ่มขึ้นอีก100กิโลเมตรนะจากเมืองที่ชื่อว่าออริคิฟที่ยูเครน เป็นใช้เป็นฐานอยู่นะและต้องใช้ระยะทางอีก350กิโลเมตรฮะจากกว่าที่จะเดินทางไปถึงไครเมียเพราะฉะนั้น ถ้าพูดถึงโอกาสแล้วก็เทียบได้ว่าแทบจะไม่มีโอกาสเลยเนี่ยเมื่อพิจารณาจากสถิติการยึดคืนพื้นที่ของยูเครนเนี่ยที่ผ่านมาซึ่งทำได้เพียง 6-7 กิโลเมตรนะในรอบหลายเดือน ที่ผ่านมาครับผม
ครับอาจารย์อันนี้โอ้ก็คือต่อให้รัสยูเครนจะตอบโต้ยังไงเนี่ยก็คือดูท่าทางจะไม่สามารถจะยึดพื้นที่คืนได้นะครับแล้วในทางกลับกันครับแล้วทาง รัสเซียเนี่ยครับคือตอนนี้นี่คือก็ยังไม่สามารถ เข้าไปในดินแดนของยูเครนได้มากขึ้นใช่ไหมครับก็นั่นก็เป็นการ ดูท่าทางแล้วก็ยังยืดเยื้อเหมือนเดิมใช่ไหมครับอาจารย์ถ้าอย่างนั้นครับ
ครับยุทธวิธีที่รัสเซียใช้ในขณะนี้คือการตั้งรับฮะ หมายความว่ายูเครนนั้นต้องการทวงพื้นที่ที่รัสเซียยึดไปนั้นคืนดังนั้นยูเครนก็ต้องเดินเข้ามาเข้าหากองทัพของรัสเซียที่ตั้งรับพร้อมที่จะรับมือกับทหารของยูเครนนะฮะโดยณเวลานี้รัสเซียไม่ได้อยู่ในขั้นตอนกระบวนการในการที่จะขยายพื้นที่ยึดครองแต่ว่าเป็นการตั้งเพื่อที่จะรับนะทหารของยูเครนที่กำลังดาหน้าเข้ามาแล้วก็
อืม อืม
สิ่งที่เห็นในรอบหลายเดือนที่ผ่านมาแล้วก็เห็นว่ามันมีความสูญเสียเกิดขึ้นมากมายนะทั้งกับทางยูเครนนะแล้วก็มันก็ไม่ประสบความสำเร็จ ตามที่คาดหมายด้วยนะ นั่นคือสิ่งที่เราเห็นในพื้นที่ในเวลานี้ครับผม
ครับอาจารย์ครับเพราะฉะนั้นนอกจากปัจจัยที่เราเห็นอันนี้ขออยู่ที่ตรงสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนก่อนนิดนึงครับนอกจากเรื่องที่อาจารย์เล่ามาหรือสถานการณ์ที่เราเห็นปัจจุบันเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรภายนอกอีกที่จะมากระทบแล้วก็ทำให้กระแสสงครามอะไรตรงนี้เปลี่ยนไปได้ไหมครับตอนนี้
ครับ ครับผม ก็ ปัจจัยเรื่องของเศรษฐกิจนะปัจจัยเรื่องของ สภาพแวดล้อมทางการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยการสนับสนุนจาก ชาติต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญที่จะกระทบต่อสงครามนะสงครามนั้นเนี่ย มีต้นทุนที่มหาศาลทั้งฝั่งของยูเครนแล้วก็ทั้งฝั่งของรัสเซียนั้นเนี่ยต่างก็ต้องใช้เงินทุนมหาศาลในการทำสงครามนะในส่วนของยูเครนนั้นเนี่ยก็อาศัยเงินที่ได้รับบริจาคอาศัยอาวุธเนี่ยที่ได้รับการสนับสนุนจากชาตินาโต้นะแล้วก็จากชาติตะวันตกสหรัฐอเมริกา ในส่วนของทาง รัสเซียนั้นเนี่ยนะก็มีรายได้หลักเนี่ยมาจากการขายน้ำมันนะก๊าซธรรมชาติที่ผ่านมามาตรการคว่ำบาตรนั้นก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าใดนักนะเพราะฉะนั้นถ้าดูใน
ครับ
มาตรวัดทางด้านเศรษฐกิจแล้วเนี่ยนะฮะผมคิดว่า ทางรัสเซียเองเนี่ยก็ยังไม่ถึง ทางที่จะลำบากในเวลานี้นะ
อืม
ส่วนของยูเครนเองเนี่ยก็ยังคงได้รับการสนับสนุนจากชาติตะวันตกนะอยู่เรื่อยๆนะแต่ทีนี้ หลังจากนี้สิ่งที่อาจจะเห็นเพิ่มมากขึ้นก็คือแรงสนับสนุนเนี่ยที่มีต่อ ยูเครนนั้นเนี่ยอาจจะลดน้อยถอยลงนะฮะ
อืม
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไปสนับสนุนรัสเซียนะฮะแต่เพียงแต่ว่า ในประเทศที่เรียกว่ากลุ่มโลกทางใต้หรือว่า Global South เนี่ยเราจะเห็นว่าประเทศอย่างบราซิลอินเดียเนี่ยเริ่มที่จะผ่อนคลายท่าทีที่มีต่อรัสเซียนะ พร้อมกันนั้นเนี่ยก็อาจจะเสริมความเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจนะกับทางรัสเซีย มากยิ่งขึ้นนะ ส่วน ชาติตะวันตกนั้นสงครามที่ยืดเยื้อเช่นนี้เนี่ยไม่ได้เป็นผลดีต่อเศรษฐกิจของชาติตะวันตกนักนะเพราะฉะนั้น มันก็อยู่ที่ ผลงานนะของยูเครนเนี่ยในการทวงคืนพื้นที่เนี่ยหรือว่าการทำสงครามกับรัสเซียด้วยว่าจะ เรียกแรงสนับสนุนจากชาติตะวันตกอยู่ได้หรือไม่ครับผม
อืมครับก็ จริงๆผมว่ายืดเยื้อไม่ดีทั้งคู่แต่จริงแล้วเกมที่อาจารย์มองไว้อะครับที่บอกว่าถ้ามันยืดเยื้อเรื่อยๆเนี่ยจริงๆแล้วถ้าสรุปเลยเนี่ยใครสูญเสียมากกว่ากันครับรัสเซียกับยูเครนครับ
ครับ เมื่อมองในขีดความสามารถในการทำสงครามที่ยืดเยื้อแล้วเนี่ยนะเราคิดกันง่ายๆนะฮะ ในฝั่งของรัสเซียนั้นมีประชากรที่มากกว่ายูเครนมีกองทัพที่มีขนาดใหญ่กว่า ในทางฝั่งของรัสเซียนั้นเนี่ยสามารถที่จะผลิตอาวุธได้แม้ว่ามันจะล่อยหลอไปพอสมควรใช่ไหมฮะในขณะที่ยูเครนนั้นเนี่ย รับการสนับสนุนอาวุธเนี่ยมาจากชาติตะวันตกแทบทั้งสิ้นนะหมายความว่าการอยู่รอดของยูเครนนั้นพึ่งพาความสัมพันธ์นะกับชาติตะวันตกนะฮะ ในปัจจัยเช่นนี้เนี่ยเปรียบเทียบระหว่างรัสเซียกับยูเครนยังไงในสงครามระยะยาวนั้นเนี่ยนะทางรัสเซียนั้นก็มีความได้เปรียบมากกว่านะในความสามารถในการพึ่งพาตนเองที่สูงกว่าทางยูเครนนั่นเองครับผม
ครับอ๋อโอเคครับถ้าอย่างนั้นดูท่าทางแล้วถ้าเกิดรัสเซียยังมี เรียกได้ว่าเล่นสงครามระยะยาวได้ดีกว่ายูเครนเนี่ยผมต้องขออนุญาตข้ามไปถามในคำถามที่2นะครับในหัวข้อต่อไปครับดรครับเพราะฉะนั้นยูเครนนี่ต้องเร่งมือแล้วที่จะทำยังไงดีที่จะไม่ให้ สงครามเนี่ยดูจะยืดเยื้อหรือว่าจะหาเงินทุนอะไรมาช่วยได้เนี่ยล่าสุดเข้าใจว่าทางเซเลนสกี้ก็เลยไปเจอกับ ผู้นำ UN นะครับได้เจอกับไบเดนเจอกับ ประธานาธิบดีแคนาดาด้วยนะครับหลายๆท่านเนี่ยนะครับก็เลยอยากถามครับว่าการไปเจอกันครั้งนี้ของเซเลนสกี้กับผู้นำ UN เนี่ยนะครับ มีความสำคัญอย่างไรแล้วก็มันจะมาถึงขั้นเปลี่ยนกระแสสงครามครั้งนี้ได้ไหมครับ
ครับ ที่จริงการเดินทางนี้เป็นการเดินทางในรอบปกตินะหมายความว่าในการประชุมสมัชชาใหญ่ หรือว่า United Nations General Assembly เนี่ย ที่นิวยอร์กเนี่ยก็เป็นการประชุมประจำปีนะซึ่งผู้นำประเทศทั่วโลกนั้นก็ต่างเดินทางไปประชุมนะแต่ว่าเพียงแต่ว่าในปีนี้เนี่ย ทางประธานาธิบดีของยูเครนนั้นก็สามารถที่จะเดินทางออกนอกประเทศแล้วก็ไปประชุมได้ ด้วยตัวเองนะ เมื่อเดินทางไปที่นิวยอร์กแล้วเนี่ย การปรากฏตัวของประธานาธิบดียูเครนนั้นเนี่ย ก็ย่อมที่จะมีความสลักสำคัญนะโดยเฉพาะ ต่อประเทศพันธมิตรตะวันตกที่สนับสนุนยูเครนนะฮะ เรามองในทางหนึ่งนะก็คือการที่ยูเครนนั้นก็ต้อง พยายามหาแรงสนับสนุนให้ที่มั่นคงยั่งยืนนะฮะจากฝั่งของพันธมิตร ตะวันตกนะฮะแล้วก็ในขณะเดียวกันเวทีประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาตินี้เนี่ยก็เป็นโอกาสเป็นพื้นที่ที่จะให้ยูเครนนั้นเนี่ยได้ พูดในสิ่งที่ตัวเองอยากพูดเช่นเดียวกับผู้นำทุกชาติที่มีสิทธิ์พูดนะดังนั้นจะวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าจะกล่าวหาหรือว่าจะเสนอทางออกอย่างไรนั้นก็เป็นสิทธิ์นะของผู้นำของยูเครนนะเซเลนสกี้เนี่ยได้เข้าประชุมเวทีสมัชชาใหญ่สหประชาชาติเนี่ยโดยเรียกร้องเนี่ยเหล่าผู้นำโลกเนี่ยให้สามัคคีกันเนี่ยเพื่อที่จะ ยุตินะการรุกรานของรัสเซียเนี่ยที่กระทำต่อยูเครนนะ ซึ่งเซเลนสกี้เนี่ยได้กล่าวว่าเป็นความชั่วร้ายที่ว่าไม่อาจจะเชื่อใจได้นะแล้วก็กล่าวหาว่ารัสเซียเนี่ยใช้ทุกอย่างเป็นอาวุธนะตั้งแต่อาหารไปกระทั่งถึงพลังงานนะ แล้วก็ บอกว่า ชาติรัสเซียเนี่ยในฐานะชาติที่ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์เนี่ย กำลังที่จะผลักดันนะ โลกนี้ไปสู่สงครามโลกนะ สงครามโลกครั้งที่3นะฮะแล้วก็พูดถึงดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เซเลนสกี้กำลังจะบอกก็คือว่ารัสเซียนั้นมีความอันตรายเนาะต่อความ มั่นคง ของโลกนะฮะ แล้วก็ ตัวของเซเลนสกี้เนี่ยก็ได้พูดถึงการเรียกร้องเนี่ยที่จะไม่ให้รัสเซียนั้นมีสิทธิ์ในการครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ หรือที่ผ่านมาเซเลนสกี้เนี่ยพูดถึงปัญหาประการสำคัญของคณะมนตรีความมั่นคงฮะ ก็คือการที่รัสเซียนั้นเป็นสมาชิกคณะมนตรีความมั่นคงอยู่ และรัสเซียก็มีอำนาจสิทธิ์ในการยับยั้งหรือว่าวีโต้ซึ่งมันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างของ คณะมนตรีความมั่นคงในการที่ชาติสมาชิกถาวรนั้นสามารถที่จะใช้สิทธิ์วีโต้ได้นะฮะดังนั้นเนี่ย UNSC หรือว่าคณะมนตรีความมั่นคงที่ตั้งขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งเนี่ยหากว่าความขัดแย้งนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของชาติสมาชิกถาวรเนี่ยปัญหานั้นจะไม่ได้รับการแก้ไขผ่านกลไกของสหประชาชาตินะ ทางเซเลนสกี้ก็เลยพูดถึงประเด็นปัญหานี้ว่าตราบใดที่รัสเซียยังเป็นสมาชิกอยู่เนี่ยจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาลักษณะเช่นนี้ได้นะอย่างไรก็ตามสิ่งที่เขาเรียกร้องมันไม่สามารถหาทางออกได้นะเพราะว่าในทางปฏิบัติแล้วรัสเซียก็ยังคงเป็นชาติสมาชิกถาวรอยู่การกระทำใดๆนั้นก็ต้องอาศัยนะเสียงสนับสนุนจากบรรดาชาติสมาชิก ถาวรทั้งหลายนะ การที่เซเลนสกี้พูดในเวที UN นี้เนี่ยก็ แน่นอนก็ใช้โอกาสนี้ในการที่ทั้ง กล่าวหารัสเซียนะแล้วก็ เป็นการชี้นำให้เห็นว่ารัสเซียนั้นมีภัยเป็นภัยต่อความการคุกคามทางความมั่นคงนะของโลกอย่างไรนะแล้วก็ได้ตอกย้ำนะว่าตัวของประธานาธิบดีปูตินนั้นเนี่ยก็ได้ ถูกศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยหรือว่า ICC เนี่ยออกหมายจับนะ ในข้อกล่าวหาที่ว่าทาง รัสเซียเนี่ยได้ เนรเทศนะเด็กชาวยูเครนเนี่ยไปรัสเซียเนี่ยอย่างไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะ นี่ก็คือสิ่งที่เราเห็น ทางเซเลนสกี้เนี่ยได้พูดในเวทีของ UN ครับ
อย่าให้โลกทิ้งคุณไว้ข้างหลัง ครั้งแรกของ TraderKP กับงานสัมมนาครั้งใหญ่ Follow the Future รู้ทันอนาคต อัปเดตโลกการลงทุนที่กำลังเปลี่ยนไป เทรนด์ธุรกิจที่จะไม่เหมือนเดิม Follow the Future การรวมตัวนักลงทุนผู้สนใจโลกแห่งอนาคต สัมมนาที่ไม่เหมือนใครที่จะสร้างพื้นที่พบปะกับนักลงทุนสายเทคตัวจริง ที่คุณจะสามารถเลือกนั่งร่วมโต๊ะกับเพื่อนนักลงทุนที่สนใจในหุ้นสายเดียวกันได้ เพื่อทำความรู้จักและแชร์มุมมองกัน ทางเราจัดไว้ให้ทั้งหมด 6 ธีมไม่ว่าจะเป็น หุ้นไทยหรือสาย VI หุ้น Growth หรือหุ้น Tech หุ้นสหรัฐ หุ้นจีน หุ้น EV จีน และหุ้น Tesla พร้อมฟังความรู้จาก speaker สุดพิเศษ 12 ท่าน ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุน VI ผู้เชี่ยวชาญด้าน Alternative Investment CEO สาย Tech และนักวิเคราะห์นักลงทุนหุ้นนอกตัวจริง ที่จะมาอัปเดตโลกแห่งอนาคตแบบจัดเต็ม และพิเศษสุดๆ กับ session โต้วาทีระหว่าง Tesla Investor Thailand และ EV หุ้นจีน ค่าย EV ไหนจะน่าลงทุนกว่ากัน เท่านั้นยังไม่พอยังจะมีบุฟเฟ่อาหารกลางวันที่เรียกได้ว่าฟังสนุกอิ่มท้องพร้อมพบปะเพื่อนนักลงทุนใจกลางเมืองณ Royal Bangkok Sports Club คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว มาเจอกันวันที่ 16 ธันวาคมนี้กันได้เลยครับ